สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมมายภาคภูมิร่มไทรทองครับ รับบทเป็นคินอนาคินครับ
ผมอโปณัฐวินวัฒนกิติพัฒน์ครับ รับบทเป็นพอชพัชระครับผม
ครับ
พอชบุคลิกภาพ ถ้าเกิดภายนอกเนี่ยจะเป็นคนที่ hyper ไม่ยอมคน เป็นคนที่ใครจะมาดูถูกกับศักดิ์ศรีตัวเองไม่ได้ ส่วนภายในเนี่ยเป็นคนชอบการแข่งขัน เป็นคนชอบความท้าทาย แล้วก็เป็นคนที่มุทะลุไม่ยอมแพ้ แล้วก็เป็นคนใส่ใจรายละเอียด เป็นคนจริงใจ อันนี้คือพอชสิ่งที่เหมือนกับตัวโปก็คือเป็นในแง่ของความจริงใจ แล้วก็รักการแข่งขันเหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันแบบเป็นรูปธรรมที่สุดคือโปคิดว่ารู้สึกอะไรแล้วไม่พูด อันนั้นคือโปว่าอันนั้นคือสิ่งที่เหมือนกันระหว่างโปกับพอชเสน่ห์อันหนึ่งคือ หรือแม้แบบความเป็นธรรมชาติในตัวเขาอะพอเขาเร็วมาก เป็นธรรมชาติโดยที่เขาแบบไม่ได้คิดอะไรเลยเนี้ยมันจะมีความน่ารักออกมาแบบ เยอะแยะมากมายที่มันเกิดขึ้นกับคินที่ทำให้คินได้เห็นเงี้ยเพราะว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้คินได้
อืม จริงๆ character หลักๆ คือต้องบอกว่าคินเขาเป็นคนที่ภายนอกดูไม่แสดงออกถึงอารมณ์ที่แท้จริง หรือความรู้สึกที่แท้จริงของเขา โดยเฉพาะในที่สาธารณะ แต่จริงๆแล้วลึกๆเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึก เป็นคนที่รักพวกพ้อง รักครอบครัวและที่สำคัญกับคู่รัก เวลาเขารักใครเขาทุ่มไปทั้งตัวและหัวใจ ซึ่งบุคลิกถ้ากับภายนอกกับคนสนิทเนี่ย ถ้ามอนิเตอร์เข้าไปก็จะต่างกันอย่างสิ้นเชิงนึกออกไหมกับภายนอกกับสถานที่สาธารณะกับลูกน้องเนี่ยก็จะมีความวางมาดวางอำนาจ แต่กับคนที่รักเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นตัวตนที่น่ารัก ซึ่งจริงๆแล้วคินเป็นคนโรแมนติก จริงๆผมผม happy ที่ได้โอกาสตรงนี้ได้เข้าไปทำการแสดงเป็นคินครับผมว่าจริงๆคินมีเสน่ห์หลายๆอย่างที่คล้ายกับตัวเรา ยกตัวอย่างเช่นว่าความต้องการสูงสุดของเขาคือต้องการอิสระผมกับคินมีความเหมือนตรงนี้ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมจูนหาคินได้ง่าย แล้วก็เข้าใจตัวเขาครับ
ของผมจากวันแรกจนวันนี้ผมยังรู้สึกดีใจเหมือนเดิม รู้สึกตัดสินใจถูก ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันนี้ตอนนี้เวลานี้ที่พูดถึงเขา คือถ้าเกิดว่าทุกๆบทที่ที่ที่โปรับโปก็จะรู้สึกว่าเขามีชีวิตอยู่จริงอะไรเงี้ยซึ่งโปก็จะขอบคุณเขาทุกๆวัน เขารู้สึกดีที่ได้รู้จักเขามากขึ้น งั้นวันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นพอชก็คือว่าตัดสินใจถูก
ครับ
ผ่านอะไรมาบ้าง จริงๆเราผ่านมาเยอะมากจนกระทั่งมาถึงวันนี้มันยากมากที่จะทำให้ตัวละครคินและตัวละครพอชได้เป็นเหมือนทุกวันนี้ได้มีมิติที่มันลึกซึ้งขนาดนี้เราได้รู้จักเขามากขึ้นในหลายๆแง่มุมแล้วก็บริษัทใหม่เขาให้โอกาสทำให้เราทั้งสองคนรวมถึงทุกๆตัวละครเนี่ยได้รู้จักตัวละครมากขึ้นไปอีกมันดีมากแล้วก็มีความสุขที่ได้ไว้ใจทีมแล้วก็ไว้ใจพี่มายได้ไว้ใจตัวเองเนี่ยให้มาถึงทุกวันนี้ได้ครับ
สำหรับผมจริงๆแล้วมันผ่านอะไรมาเยอะอย่างที่โปบอกไม่ว่าจะเป็นทีมเซตเก่าหรือทีมเซตใหม่แต่ทุกทุกอย่างที่ที่ผ่านมาก็ช่วยส่งเสริมให้เราเจอเรื่องราวต่างๆซึ่งมันทำให้เรามี passion เยอะขึ้นเข้าถึงตัวละครได้มากขึ้นทั้งทีมเก่าและทีมใหม่ยกตัวอย่างเช่นเราเราได้ทำการเวิร์กช็อปมามาตลอดไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการแสดง
อืม อืม
รวมไปถึงเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ action และส่วนตัวผมเองเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกันกับโปก็คือเราก็ไป
อืม
observe สิ่งต่างๆที่เป็นวัตถุดิบเพื่อเป็นวัตถุดิบในการใช้ทำงานแสดงแบบแบบยกตัวอย่างแบบพี่นะแบบผมเนี่ยก็เรื่อง
อืมอืม
action เนี่ยผมอะไรนะแบไต๋ใหม่หมดเลยคือ
แม่ไต่แปลว่าแปลว่าศูนย์ป่ะ
อธิบาย คือเริ่มใหม่หมดเลยไอ้การเวิร์กช็อปพวกนี้เนี่ยที่ทางทีมส่งมาเราก็เก็บเกี่ยวแล้วก็เอามันมาพัฒนาให้มากที่สุดรวมไปถึงการ observe ด้วยตัวเอง
เอออืม อืม อืม อืม
ส่วนตัว observe สิ่งต่างๆเยอะขึ้นอะไรที่คิดว่าน่าจะช่วยให้เราเข้าใจความเป็นคินได้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลต่างๆในชีวิตจริงรวมไปถึงการ observe จากหนังเทคนิคต่างๆผมก็พยายามเอามาแล้วก็ blend ให้ให้เยอะที่สุดรวมถึงกับอโปก็เทคนิคการแสดงหลายอย่างโปก็ที่โปทำผมก็แอบครูพักลักจำมาเยอะเหมือนกัน หน้ากองอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ฝึกแต่ผมทำท่าอื่นแทนเป็นต้นพอเราโฟกัสและสังเกตแล้วเราก็จินตนาการร่วมเอามาใช้กับตัวคินผมว่าหลายๆอย่างมันมันเป็นวัตถุดิบที่ดี
แต่ของโปโปโปแค่เข้ามาค้นเหมือนพออ่านนิสัยตัวละครแล้วคิดว่ามันมนุษย์ก็คือมนุษย์อ่ะงั้นเรากลับเข้ามาคุยกับตัวเราเราทำไมเราถึงมีมุมมองการมองโลกแบบนี้เป็นไปได้ไหมที่คนคนหนึ่งจะมีมุมมองการมองโลกแบบนี้แก่นคืออะไรส่วนในเรื่องการ
อืม
action เงี้ยเราไป brush up มันมาคือโชคดีที่แบบมีประสบการณ์มาดีที่ได้เอาสิ่งนี้ไปช่วยคนอื่นด้วย
อืม ต้องขอบคุณตัวคิน คินเป็นคนที่น่ารักผมผมเห็นถึงความจริงใจในตัวคินที่มีต่อคนอื่นซึ่งผมว่าเป็นเสน่ห์ของคินมากๆต้องขอบคุณคินที่ทำให้เราเข้าใจตัวเราเองด้วยผ่านการเป็นคินและที่สำคัญอาจจะต้องบอกคินว่าให้ปล่อยวางเรื่องต่างๆเยอะขึ้นหน่อยเดี๋ยวจะแก่เร็ว ประมาณนี้ครับ
ผมโปอยากบอกกับพอชว่าโปรักพอชมากขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในทุกๆวันก็หมายความว่าพอชก็เป็นหนึ่งในนั้นโปขอบคุณเสมอว่าแบบแบบขอบคุณพอชพัชรกิติสวัสดิ์มากๆขอบคุณที่เราได้รู้จักกันแล้วเราขอเป็นตัวกลางในการที่ส่งผ่านความรู้สึกสิ่งต่างๆที่นายอยากจะบอกคนดูเนี่ยเราจะเป็นคนนั้นให้เองอะไรเงี้ยขอบคุณตัวโปเองที่เชื่อใจในพอชว่าตัวละครนี้ทำให้เราได้รู้จักกับความว่า รักคำว่าชีวิตคำว่าธรรมชาติมากขึ้น แล้วซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ขอบคุณมากที่ได้เจอกัน แล้วก็รักนายมาก
ครับก็ฝาก KinnPorsche The Series ด้วยนะครับ ผมมั่นใจว่าเรื่องนี้เนี่ยมีครบทุกรส และก็จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คนดูตลอดเวลา หัวใจกราฟหัวใจมันคงเป็นอย่างเงี้ย วู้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 แล้วพอเสร็จปุ๊บ
อืม
มีความสุขแน่นอนกับการได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อืมเห็นเหมือนพี่มายเหมือนกัน กราฟชีวิตกราฟจิตใจคุณจะเปลี่ยนไปในทุกๆ week ที่ได้เจอกันในเรื่อง KinnPorsche ดังนั้นคนดูต้องว้าวแน่นอนว่าแบบโหมันขนาดนี้เลยเหรอนั่นจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตก็ว่าได้ถ้าคุณได้ดู
ครับ
KinnPorsche The Series ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ